เลขสี่หกมาบ่อยที่สุดเลยมาสองครั้งทั้งหมดมีสามงวดมาสองงวดมาตรงเป๊ะๆเลยสี่หก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับไปดูเลขสถิติหวยออกวันอังคารคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีกี่งวดผมไปดูเลขสถิติมาซึ่งทั้งหมดในปีนี้ปีหกแปดเนี่ยที่ตรงกับวันอังคารนะครับที่ตรงกับวันอังคารมีทั้งหมดอยู่สามงวดด้วยกันสามงวดประกอบไปด้วยงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับเลขท้ายสามตัวคือหกแปดเจ็ดเลขล่างก็คือเก้าหนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองสี่หกเลขล่างคือเก้าหนึ่งครับงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่หกเลขล่างคือห้าแปดครับนี่คือเลขสถิติหวยออกวันอังคารในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอยู่สามงวดด้วยกันนะครับมาดูพฤติกรรมอย่างนี้ครับพฤติกรรมทั้งสามงวดจำเพาะเจาะจงบนอย่างเดียวก่อนนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมแม่แม่พี่พี่ป้าป้าน้าน้าอาอาทั้งหลายที่ดูอยู่นะเห็นไหมครับมีตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดครับ ใช่ฮะตัวที่มาบ่อยที่สุดก็คือเลขไหนฮะเลขสี่หกนั่นเองถูกต้องครับเลขสี่หกมาบ่อยที่สุดเลยมาสองครั้งทั้งหมดมีสามงวดมาสองงวดมาตรงเป๊ะๆเลยสี่หกแต่ถ้าเราดูพฤติกรรมของเลขหกดูครับเลขหกเนี่ยจำเพาะเจาะจงเลยนะไอ้เฉพาะบนอย่างเดียวเฉพาะบนนะหกเนี่ยมาหลักหน่วยเห็นไหมมาสองครั้งและหกหลักร้อยเนี่ยก็มาสองครั้งทีนี้มาดูเลขสี่กันบ้างเลขสี่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งหลักสิบมาสองงวดเลยเป็นไปได้ไหมครับว่างวดวันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลขหกก็ดีเลขสี่ก็ดีสองนี้นะสองตัวนี้จะมาใครคิดว่าเลขสี่จะมาสี่อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับแล้วก็บางท่านบางคนโฮ้ยแอดหกมาแน่นอน <laughs> เพราะอีสานซื้อไว้แล้วเออใครคิดว่าหกมาฮะหกอะไรดีหรือแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้าน้าอาอาที่ดูอยู่นะครับ สี่หกเนี่ยจะมาเหมือนเดิมหรือเปล่าแม่น่าสงสัยเหมือนกันนะแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะมาตัวเดิมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับมาดูเลขล่างกันบ้างครับเลขล่างที่มาบ่อยที่สุดก็คือ เก้าหนึ่งนะฮะเก้าหนึ่งมาสองงวดเป็นไปได้ไหมครับว่างวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้จะมาเก้าหนึ่งอีกครั้ง หรือจะมาเฉพาะตัวหลักหน่วยหลักสิบที่มาเหมือนกันก็คือเลขเก้ากับเลขหนึ่งครับเลขเก้าเนี่ยใครคิดว่าเลขเก้ามาแน่นอนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับแล้วมาตัวไหนด้วยนะฮะใครคิดว่าเลขหนึ่งมาอีกครั้งแน่นอนหนึ่งอะไรดีคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับนั่นคือเลขสถิติหวยออกวันอังคารในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด สาม งวดด้วยกัน แต่ว่าทั้ง สาม งวดนี้เราจะเห็นได้ว่ามีตัวที่มาซ้ำกันบ่อยที่สุดก็คือเลขหกสี่บนและเก้าหนึ่งล่างใช่ไหมครับทีนี้มาดูอย่างนี้นะครับว่าเลขแปดน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยสังเกตไหมครับว่าบนเนี่ยแปดมาหนึ่งครั้งและงวดสุดท้ายวันที่สิบหกกันยายนนั้นมาล่างครับห้าแปดใครที่ชื่นชอบตัวเลขแปดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับอาจจะอุ้ยงวดนี้มาแน่นอนละเลขแปดใครคิดว่าเลขแปดจะมาอีกครั้งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับแปดอะไรดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่นะนาอาที่ดูอยู่นะแปดอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับมักจะมาหรือเปล่าเนี่ยมันเยอะตัวแล้วนะเออก็ไม่รู้สิครับแต่ดูพฤติกรรมของเขาเนี่ยโอ้โหน่าสนใจเลยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเลขบนหกสี่แล้วก็ล่างเนี่ยเก้าหนึ่งเนี่ยมันจะมาอีกมันจะมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือจะมาห้าแปดแบบนี้ตัวเดิม <laughs> เออตัวเดิมก็คือห้าแปดที่ยังไม่มาเลยสองครั้งหรือว่าแปดเจ็ดอย่างเงี้ยอาจจะมาอีกก็ได้นะไม่รู้สิครับว่าจะมาตัวไหนดูพฤติกรรมของเขาน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทั้งสามงวดนะแต่ว่าสองงวดโอ้โหไม่แน่นะครับว่าจะมาหรือเปล่าใครชื่นชอบเลขไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับพร้อมกับตัวเลขที่เราคิดว่าน่าจะมาในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีสนมดีวาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ